กวนจึงหือตีรองทเบนทอบให,หม,ม่ไรตีวันปัลลงแต่เร็วนะคะ่ะพวอนั้นก็กวนตีมมีตเลื่เมลเรื่องเย่ก็กวนตีมมีไว้เอกสารทางทีมเลี้ยกเ่กอลูกอ่อนตีอาสาคั้วสิบแปดีคะนะป้อมนั้นก็ลูกอ่อนตีจ้องปอแม่มาอยู่เมืองไทยจองคลนทเวนไรค,ค่ะใช่ค่ะพีน้องแหงการยางเมืองกูกกคะนะค่ะจีห้องวัน,วนน้องพ้อยคะ่ะงาบาช่นีมานมยารฟังพี่ปาร์เลยเท่าคเป็นปุ่มนั่งยิ่งรองเพลงเป้งคะ่ะนมาราุวะอด้ว ญาติมาตามพวกซีอ anyway, ่ะนี่แล้วมาได้แซ่บไปแล้วค่ะดูเปล่าเนี่ยยานบาตาสกาวอยู่บ้านนี่เนี่ยแม่บาลีเนี่ยแกไปแล้วมาบาตาแกไปมาว่ามาราชินีแล้วก็นี่ไปจ๋าบาลูกอ๋อฮะพี่น้องเค้าเข้าแต่ละยินข่าวที่โรงพยาบาลเปิดลงทะเบียนหอใหม่เนี่ยค่ะเนาะว่ายี้ลงทะเบียนเนี่ยว่าลงชื่อของหลายๆเข้าค่ะที่มาตอบตั้งใครหูพี่น้องเค้าค่ะอะกูดีอยู่ที่นี่วิดีโอมาป่ะเนาะเกล็ดไปต้องไม่อาจารย์อ่ะก็ดีครูไทยซูยานี่มาเนาะเนาะไม่ปวดดิ เชฟยอมมาเลิกไปแม่จ้างบ่เนาะงไอเราทีวีอยู่มาเอ่ออาจจะละเดียวเพืไปพยายมพี่ยอมมาพี่ไปใครใครพองตีลงทะเบียนไรเยี่ยวก้นมีพอเล่งไม่เล่งเขาจะานายค่นายจ้างเขาจะานายต้องตีลงทะเบียนไรหนึ่ยไรเจจอดได้เซ็งเงอนกลางหลายๆทีแต่ตีลงทะเบียนฮอบแน่ค่ะนะเยี่ยวัวอ่อนตีอาสาวขพ่อนี่แปดปีค่ะตีจ้อมปนไม่ไม้ในเนี่ยจ้องลงทะเบียนไรหนึ่ยไรค่ะอ่ะคู่ว่าบ่เนาะคู่ดีท้ายสุดยามมาปนเด็ดเลิกไปเด็ดกีซามาบ่เนาะ บดูีลลูกยามนเลยเอ้ยซ้อมมิชลี่รลูกยาะแต่มปซ้อมชิมายามาละเอ้ยรู้เสยมิชิีจะงเหอดูลลจามาเลยที่ยมาอตสันๆม่ได้ดีๆจรเบไปดูลลจามาเลยวันีนที่เอ่อกงจ้าสีก็ไปเล่าชิมาเลยสุราล้ที่มาที่ะไปต้องพิการเลยโอคโอคเต็มาลาตั้งแต่ลงทะเบียนอันตับอันทีหึงจอดตอบว่าจบลงทะเบียนเลยค่ะนะไปถอมกันค่ะอ๋อครูอดีมาปงดี เป็นรูปมปปมาตรงเนี่ยัด้วยจังยาวอที่การน่เสกีก่อนอาปีสองน้อไที่ที่มเนรู้เนี่ยชิมีปก็มัพ่ไปก็รูที่เชนเนาะสปีน่าท้ที่เลยเอาพบในคณะก้นตีม่มีพาสปอร์ตยอกววซีไอนคณะสามารถให้ลงทะเบียนไรเลยค่ะยอกก้นตีตกหล่นกันลงทะเบียนไรเลยออกพูะเข้ามากรุงเีเนี่ยมาบบเนาะตน้ยด้รู้เน่ะพ a ส s อร์ตมีชยรซีไอมีชื่ออร ตัวมาเกมีชิตอยู่ได้เพะอะไออรตีนูยาเร่พิโรชินเกี่ยกับดีบาร์ตีรัวเรลูดิสโวชินเนี่ยพยาามกระทบปติดทะเลดูยาบาเร,รออาลูรรในการลงทะเบียนท้อมในคณะเป็นเดเป็นแบบระบบออนไลน์ค่ะอินเทอร์เน็คะนะตคณะเป็นเว็บไซต์ www. e b e r p o m i c d o e g o t t h นะคะ มันตีหรือะไรกัดลูกนี่นะคะนะกูจะเข้ามาพูดตีนุย่าบอลน้ะงนะคุณตีนุย่าออนไลน์นี่เลยตีนุย่าไอพีมาเลยตีนุย่าบอลน้องออนไลน์นี่สวยนาะเว็บไซต์อีเว็บพมิดดอทดีโออีดอทจีโอ้เนี่ยเว็บไซต์มาตัวบีมาพูดตีนุย่าบาเลยพี่โอ้ไอเว็บไซต์กูมาตีวิสวยเลยดีวิดีโอเยะอัปมาเลยนี่ชาลับพีดาบเลยในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคะนะศูนย์จัดหางานเชียงใหม่ศูนย์เกษตรเนี่ยคะนะเป็นเฮดปัตฟรีเป็นลงทะเบียนปัตฟรีเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่1 5เดือน1,2564ต่อถึงวันที่13เดือน2,2564ค่ะวันจันทร์ต่อถึงวันศุกร์กลางในเจ้า8ม่วงกึ่งต่อถึง4ม่วงกึ่งคณะเปิดปันลงทะเบียนเลยค่ะไอแกลูกไอปีไอปีมาต่อเต็มแม่หลุยจารอคู่ชิมายมิวมาโซเชมอนเนาะจัดพางานจนกระสิบแกมาต่อบีเต็มวิยาบาร์เลยอ่าไอหล่าก็ตัวนี้ล่านี่ตอวจานี้ที่ตาวุชิดูเรียะถ้าแม่เต็มมีเดบอนเนาะเยารอนยาโรแมนชิในคุยกันนี้งานนี้นี่ในคุยที่ มีบลแล้วก็วายเอกสารตีเท่าโหลดเต็มค่ะคณะคนะูปถ่ายหนึ่งนิว้ววายเอกสารของก้นดีเคยมีอันดีเคยมีอันตั้งมานะอันเก่าเจ้านั่นเอากันเ <c oughs> ล,ล,ลยค่ะเจ้าลองโหลดด้วยคะนะทำนี่วายฮังเฮมลค่ะเอ,อ่อหมอลิงอิงเลท์ทำมอกลายย้อนจื้อิงกเกลท์กลายอ๋อยจ้าก็วันเลือนปีเกิดเป็นอิงกเลท์คะนะอันน่าเอากับปันเปิลตีเจ้าหน้าทีเป็นลงทะเบียนบันเท่าอะไรอ่ะอ่อกูว่าร์ติเกโลอาเบียมาบนอัตัววีมาปงเต็มเอลูวีจาร์ร้อ ว่าสายยเสียแสดงอยู่ตัวอย่างเลยซึ่งโกยพาสปอร์ต account CI account ปะเนาะไม่ใช่แหละบางบางไม่เก็บแต่มีชื่ออยู่เนี่ยก็เอาอันนี้อยู่ตัวไปปะเนาะ ඊ แล้วซึ่งโกยฎบตะละมะฎบอยู่ตัวไปอ่ะบะแมอ่าแต่けどไอ้อยู่ตัวลงชื่อเนี่ยโกยบักกะนี่มีแล้วโกยเมียนมามะปงติงแค่ก็นามเองปะเนาะอังกฤษโลบ้องต่ายเนาะอศีปี่อ่ะปะเนาะ ඊ แล้วซึ่งมวยตะคลิกโกครีมมิ่งอณีเนี่ยมาทาไปเนี่ยโกอศีปี่เลยปะเนาะ ဒီတော့ကိုไอနာမည်ရှင်ကိုအင်တရလုံးမပေါင်းတတ်ဘူးဆိုလို့ရှင်လေဒီပါဘီလို့ page မှာလာယူလို့မင်းများလို့ရပါတယ်အချံဘေးကုညီပေးပါတယ်ရှင်ပေါ်ကောထားမော link ก็เลยလို့ว่า more can more ทาง hemeo คะนะมาติ page อันนี้ใน Facebook เนี่ยที่ลูกเขาจอยอะไรออกเป็นเพจจุ้มเหตุการณ์น่ายิ่งตาลรองเพ็งเป้งคะนะมีตั้งหนึ่งเลยค่ะส่วนหน้าทุกตัวใน page ปะเนาะอมูตมิเอ่อเตยเมียตามหมู่อพွဲซีมาလာပြီးတော့เมင်းလို့ရပါတယ်ส่วนว่าနာမည်สะလုံးမပေါင်းတတ်လို့ရှင်ပေါ့เนาะဟောค่ะเท่ากับจ้อมตวยอันลงทะเบียนเลยค่ะ หลังจากที่พี่น้องไปนาทีลงทะเบียนปานเอาค่ะพี่น้องหลกเก็บเอกสารที่เจ้าหน้าที่ปิ้นออกมาปันลีลีคณะเขาจะมีพาสเวิร์ดไอดีอันนี้เก็บไว้ลีลีเลยอย่าะก็ทำมีเอกสารในพี่น้องผิดก้นไม้อ่ะเอกสารจะเป็นเจ้าไหนคณะมีตั้งเลยนะคะแต่ดิเกลรู้บ่อน้ององแลนี่แม่โปงต็นน่าไวพีพีอ่อสู้ย่าโยงมาตัวต็นน่าไวพีพีบอกนาะเต็มมีตัวมีส่วนเอง่ะสายลีลียอะไามาพี่ปานี่สายอะไร p a s s p o r นบ,อ,อ,บอนน p a s s o r เนี่ย ID จะรอกูมาติงหามาพิบาร์ไดนี่ไงนี่ไบอนนนน,อนนี่เป็น้องลชินใจอานี่ฟง้มาไม่พติตตาวงชิดูดโอเ็ิวตอเปียวิโดโกยอเท่าเท่ากูคงอยู่ด้านเนียซีซีบูดวไอ i เนี p a s s o r ติงหามาพิบาร์กูยลาละไม่ยาการีกิไม่้ขั้นตอนต่อไปค่ะภายในวันที่16เอน4ไท2,564เปิ้นตีให้พี่น้องกับตรวจโลโควิดโลโควิด19นี่นะเซตเซ ในเชียงใหม่ของเฮาบ่เนาะไอ้แม่ปงตีนเนาะมีคือเชียงไอ้สายเหวกูเตชาติงทามาဖြစ်ไปนะยาละเสยกูอะล่ะปี้เนาะ16/4/2023น้อมส่งทาไปแล้วโควิดนะยอกก็ได้เสียออกมาဖြစ်ไปอะล่ะเสร็จดาแล้วอะคือตะทิงก้าวอนินีอ่ะบ่เนาะชิมใหม่มา500บาทไปဖြစ်ตั๋วบาพี่ရှင်อะห่าโก16/4/2023น้อมส่งทาไปซิไปออกมาได้ป่ะค่ะขั้นตอนต่อมาค่ะตมปงตีสแกนนิวเฮ้าซิตนิวสแกนนายกก็สแกนตา แต่สถานตีสแกนในตมปะยังไปแลลาดนะให้พี่น้องติดตามเฮาไว้เฮาเดี๋ยวเข้ามาลาดกันค่ะเอาไปตะเกลุบ่เนาะยอกาสิบีตั้วดีซะรู้ชิเนาะไอ้16ရက်4ล้าน2023อดวยมาล้วยไอ้เมยออกขึ้นมาไอ้ตมก็หนีไปแล้วบ่เนาะบาเล่อิมิเกชั่นก็หนีไปแล้วตรุก็เลสเลสเสยชองเยญัตนาเยญะลงเลยกูสแกนเข้ามาဖြစ်ပါတယ်ไอ้สแกนอ่าวถ่าโตตรุ รูปรปัจจัเี้ยวเต็งทำมาบ่เนาะเอาบมาสแกนลงมเเบมาไอ่ดีลลูมเอสวยน,น้องท่านยี่มารีรู้่านปีจริงอ่งปีร่อมาพีพ่บารเลยไในวันที่18เลย18ไทย2 5 6 4ให้ปีน่องก,กับตรวจสุขภาพทีห้องใย่ของรัฐบ้าลทีจับจำเฮิร์นเฮาตรวจสุขภาพ1นึ่งปีใน500บาทไปแต่เกี่ยวว้ตัดสองปีเป็นหนึ่บาท ให้เก็บไวเ็จไว้ดีๆคะ<อ>่ะข้าวพวกยาปฏิเเให้เฮาซื้อประกันสุขภาพเป็นเวลา2ปี3า0พให้เก็บไวเ็จไว้ดีๆค่ะ <ๆ S 2> หลังจากซื้อประกันสุขภาพเ่ยเเข้าตั้งน้ำมากใครมีประกันสังคมแนะ่ให้เก็บไวเ็จไว้ดีๆค่ะนะ้า้าเอาไว้เ็จในไก่ย้อนขึ้นเงินตีเข้าจ่ายกัขึ้นไรออกสกชเสร็ล้นั้นเท่านาั้นสเตนเอารงทาวิโบเนานะ အကူရေမျိုးနယ်မှာရှိတဲ့နိစက်ရအစိုးရဈေးရုံမှာတွားပြီးတွေးစေရပါမယ်ယောဂ၆မျိုးစေးရပါမယ်တွေးစေတားရေယောဂ၆မျိုးစေခါက၅၀၀ဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဈေးရုံဘက်ကနေပြီးတော့တင်းဆာတိုးကောက်ပြီဆိုရင်၁000ဖြစ်သွားတယ်ဗောနောဘတ်၁000အဲ့ဒါစစ်ပြီးတွားလို့ရှိရင်တော့ဈေးရုံဘက်ကနေပြီးတော့ဂျမိုင်းအာမခန်နနစ်ဆာအတွတ်ဘတ်၃200သူတို့ဝယ်ခိုင်းมาဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကိုပဲအဲ့ဒါတော့ဝယ်လိုက်ရမှာဗောနောနောက်ပြီးမှာကိုကအဲ့ဘတ်တွေရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အလို့ရှင်ကနေပြီးတော့ ປະກາດສັງຄົມຕົ້ມເຮົາລູກຜູ້ນ້ອຍເກະເຕືອອັນນະອ້າຍແຖມມາເຖ່ປີ້ປີ້ສະຫຼຸບຊິຫຍັງໂກອ້າຍຈ້ໍາໄຍອາມາຄັນໂກຈາຖ້າແດ່ບັດ3,200ຢາໂກປ່ຽນມີດາວລົງຢາໄດ້ບໍນໍອັນຈໍອັນນີ້ໂກຊິ່ນໄລແດ່ບີໂອເຕັມຄ້າຢາມາປິດປານໄຟນັນວັນທີ16ເລີນ6 2564ເປີນເຕີໃຫ້ເຮົາກະເຮັດປະຫວັດເປັນໂທລະສັບ38 รับห่งค่ะแต่ตีเฮตเต้ในเฮายังไปหัวเป็นกไลแน่พี่น้องเขาไปด้วยข่าวเงาเขาแทนค่ะการใ่้จ่ายตีเฮาตีเซงแน่การอันกาเปิลเยนปะวาดปันเฮาใน่เป็น้าบาทยยกกาบสีชมพูใน่0บาทเป็น๘๐บาทค่ะเช่าจะ่ารเช่านะจะตะน่างสงทาเพี่บน้องทอโรสามแปดทับหนึ่งรว่าพ่ไปไอ้ทอโรสามแปดทับหนึงประมาณรูปย้อมไหมซึ่งกูไปดูไปว่าพี่จังเขาคนสาบพี่ม่นเนาะเออทอรสามเปดสนาะตรเมีะอันนี้ส่นตีจ้าไปเ เราเบียนยาเราไม่สบเราสุยากรมันจริงทีก่กว่าที่เกิดจริงหรออนมานีเราทำผิปบบยมาผิดไปเปปลยเออคงจะไม่งูายเาเราไอ้ที่ท่เราสเป็นโลกค่ากะบ้นานอาศัยผิดไปเลยปีเดีไปยังแกตัวจูดินวยยังโชคเสียไปผบาไปเลยภายในวันที่สิบามหรือเก้ทายสองพันห้าหเขาหลุดเลยมีนาจางยาววะายาวให้นาจางนาการลงทะเบียนในระบบออนไลน์เป็นเว็บท,ที่เข้าคืนไม่ดังเนือเลยค่ะ तो เนี่ยโกลาน้องทําเซตเอ क्स्ट्रा ส่งทาไปแล้วกูอ่ะอลุชิงชามาဖြစ်ပါတယ်ဒီရနီဒီနီအနေစာရင်းချက်လို့ရတယ်ပေါ့เนาะແကယ်ລອະລຸຊິງຍາມຢູ່ຊືລູຊິໃຫ້ອູນີ້ມາລູດູပြောແດ່ອປໍມາຊິຍເວັບໄຊຫນ້າຫມໍປົ້ມທີ່ມາເພີບາໄດ້ອະລຸຊິງກັນໄດ້ຢູ່ບໍ່ບໍນໍເພິລົງຈ່າງໄດ້ຈ່າງກັນລົງທະບຽນໄປເຖົ້າເຍົາໄດ້ຈ່າງລົດແລະກະຈ່າຍເປັນ1900ບາດໃນທີ່ທະນາຄານກຸງໄທປ້ອມນະກໍເຊເວັນເຂົາແນ່ຖ້າໄດ້ຈ່າງຕ້ານກະໃຫ້ປິນຫນ້າເຮົາກະຈ່າຍຫັກກວຍກ จ่ายมาเข้าแต่ไรไวเซทีเซเว่นในมีอยู่สามไวเหมือนตั้งเนื้อทีเทาคืนไว้นีเลยค่ะเยาเก็บไวเศษมันไวดีๆนะเราเชียร์ในวิวอน้องกูดีดีดีเรามาชี้จ้าท่าขันาว่าน้องเอาเราเราเคลื่อนท่าขันากูเรากำลังพิบารีเอัลอท่ากูอยากกุจ้ามาพิบารีเอท่้กูอยากแบกูแตเออเราเชียร์มาอาวุณกูกูอะไรกูกูอะรตัวพีเราเซเว่นมาพี่พี่กลุ่มไทยแบบมาพี่พี่กูว่ ตัวนีมือฟีชีดุยาบ้าได้มวยฟีชีมีสมัยแอสเซอรี่กูเต็งท่ามาพิบ้าได้ภายในันที่เลย2ไท2565ปีหน้าค่ะภายในจางป้อมหนังก็เข้าในเตรี้ยมเอกสารกเมิเวที่เข้าเฮ็ดประวัติสังศีในม่มานนะกาตีตีเปิลเีไฮเข้าเก่าบ้านในแต่ตีเน่เข้ายังไปพูดเต้เค่ะรัฐบ,บาลไปยังไปประก,กาศนะพี่นอกไปถกข่าวาก้าแค่ะเข้าตีมารานกันข,ขาค่ะนเซเชียนนะั่นละนท่านนันนอไอ้นี้จะรู้ชีทายสยานี้มีอไรที่เท่ အဲ့ဘက်တို့ပြင်းမယ်နေကြလို့ရှင်အလုံးအလုံးရှင်ကနေပြီးတော့ကိုယ်အရင်အောင်ထားတဲ့ကျမကြီးစစ်တဲ့ဇာရွက်စာတန်းနေအဲ့ဒီအစကားနေထုတ်ကလေးဇာရွက်စာတန်းနေကိုဆုတ်ပြီးတော့မှအဲ့ဘက်ကိုတထောင်းအောင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဘယ်နေရလဲဆိုတော့အစိုးရနေပြီးတော့အကြီးချင်းမကြည့်နေသေးပါဘူး။သူကတော့28ရက်9လ2020နေ့လို့ပြောပေးမိလဲအဲ့သက်စောရယ်နေစောမယ်နောက်ကျတယ်နောက်ကျသွားမယ်ပေါ့နော်။ထပ်ပြီးတော့တည်တင်းကိုထပ်ပြီးနောက်ထောင်သိရှိမှာတယ် ตั้งมดตั้งเซงโฮมกันมดที่ปีน้อต่เลยเซงการติเต็ดมาเนยนะแต่มีอยู่ตีหนึ่งการตรวโควิดทาร้อยบาท 2. การตรจสุขภาพ1นึ่พบาท2ปีสามไว้ประกันสุขภาพเป็นสามพบาท 4. ไว้ท่อรถสามแทับหนึ่งเป็นเ้าบาทไว้หไว้ชุ่มพู่หกสบบาทโรกไวอนุญาตทำงานหนึ่งพนเก้าบาทค่ะแต่เซงตั้งมดตั้งเซงก็คือ6กพัยแปบบาท အခုတစ်ခါပေါ့เนาะဘန်းရောက်ကရိုက်ရဲ့ဉာဏ်မှာအကုန်လုံးကုန်ချမ်းမင်းကိုရတော့ဒီအချက်အစိုးရအနေထုတ်ပြန်ထားတဲ့ဟာကိုပြောတာเนาะဒီအချက်ကကိုရိုနာစစ်ခ900ပြီးတော့တွေးစစ်ခဇမိုင်းစစ်ခ1000ပေါ့ပြီးတော့ဇမိုင်းအမတ်ခံဝေတာက3200ပြီးတော့ထော်လော့ဆမ်ပက်တွားရိုက်ခါနစေပြီးတော့ဘန်းရောက်ကလောက်တာက60ပြီးတော့ရှင် ไปเนี <I mean ่ยทํางานอะโลอะโลโหลดได้เท่าพันกว่าปอนเนาะไอ้อะ1,900กว่าอกลงป้องลง40,000เนี่ย680บาทขึ้นไปได้ไอ้อะก็တော့แต่ชาตีตีมัวๆนี่ก็ไม่ป๋าดีปูไอ้อะก็โกโกสีมาป๋ามั้ยประมาณนี้ขึ้นไปได้ရှင်ด่าก็อซวยะจ่องอย่างอะไรประมาณเนาะถ้าพี่น้องใครไหวมาพี่น้องออกต่างจังหวัดไรพี่น้องเสร็จละเหตุการณ์ในจังหวัดเชียงใหม่ที่พี่น้องเฮ็ดไว้ในโคย แต่มีอยู่สองคอตีปีนองเตะออกกัดตั้งนอกไรหนึ่งค้งยาเปิ้นส่งไว้ออกหกักษาปันเท่ากับหักษาต่างจังหวัดให้ไหนสองอหากมีไวซานจากลงป่องจึงมาแน่ภายห้องตัวพี่น้องกาตีต่างจังหวัดนั่นๆนะพี่น้องกาไรคะ่ะมีสองขอแนเคค่เกลค่ะแต่แกรู้บนะ่เนาะไปอย่างแกยาลาบิลวิชีแต่ชาต่ชาพี่เหนียวอารมย์ยังรู้ไม่ยากบาบูต่ชาพี่เหนือกูเลยจอยรอม่าอะไรแบบตอวลุไม่ยากบาบูตัวอื่นยังไม่ดูอ่ะหรอเสียงงานนี่บีรอ กูตชาปีไหนอะนี่กูตากขึ้นไปีลวมาม่好อ่มุกคุ้นชินอ่ะ่อเนาะยงกหนีส่งข้อละสยานเนส่งข้อละก็เลยยงแต่ใช้ปีไนกูจะขึ้ตัวกูไม่ชบเอาใช่ยินจมปีนองตีถอมเข้ามาตัวเข้ามาตัดสินตเร็วค่ะย่อคลิปน้าเน่ลูกเขาต็มมาลานีเลิงกวนตีมีนายจางค่ะที่สริหมชอาซาสุน้าทองเบี้ยตัวบ่อเนานองดูวิดีโอมาจอยมาเร็วเออ အလုတ်ရှင်ရှိရင်ပဲလို့လိုရမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဆက်ပြီးပြောပြပေးတော့မှာပါဒီဗီဒီယိုကတော့အလုတ်ရှင်မရှိတဲ့သူတွေအတွက်ဖြစ်ပါတယ်